ก็ ก็เราสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับ MGz1 นะครับผมนะ ถึงเวลามาดู Gorebox อัปเดตแล้วนะครับผมนะ ซึ่งเป็นเวอร์ชั่น วี หนึ่งจุดสิบหกจุดศูนย์จุดยี่สิบเจ็ด Beta นะครับผมนะ มีอะไรมาใหม่บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้ ระเบิดมาตายเลย ใครวะน่ะ ตัวเราใช่ไหม อ่า ดูซิ การตั้งค่าอะไรเนี่ย First person ตอนตาย ตอนตุย ตอนโดนยิง เอ่อ ตอนนู่นนี่นั่น มีอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวดูสิ อันนี้อะไร View Mode เอ่อ เอาแบบนี้ผมจะไม่ปรับอะไรแล้วกัน ดู เอ ฟ พี เอส ก่อน เอ ฟ พี เอส มาแล้วกัน อันนี้อะไรเนี่ย Random อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ออก อ๋อ กดเข้าไปเป็นการตั้งค่านะครับ ดูดิ เอาสูงๆเลย อันนี้ render อะไรเนี่ย ปรับสูงๆให้หมดเลย ดูดิจะไหวไหมนะ อ่า ปรับอันนี้ เอาอันนี้ออกไป เพราะมัน มันมีแหลกอยู่บ้างนะครับ ซัน เอ่อ อะไรบ้างก็ไม่รู้ ติ๊กถูกก่อน อืม ได้อยู่นะครับ อันนี้อะไรเนี่ย คืออะไรไม่รู้นะ แต่ที่รู้คือ เอ้า มีประเทศไม่มีประเทศเราเหรอ เออเว้ย อันนี้ได้เป็นภาษานะ ซึ่ง อะไรเนี่ย อันนี้คือ อ๋อ นี่คือประเทศแล้วเนี่ย เฮ้ย อันนี้ชุดใช่ไหม อ่า ไม่มีเลย น่าจะลงมอดได้นะครับ อ่า นี่แต่งตัว ไอ้นี่มันหน้า โอ้โห หน้าไอ้ตัวนี้นะครับ โห ดูดิการอะไรมากมายเต็มเลย นะ อันนี้ผมทรงผม มีแบบยาวสั้น แล้วก็กลับไม่มีผม สีดำแล้วกัน อ่า เราจะแต่งตัวอย่างเงี้ย เราจะไม่แต่งอะไรมากมาย เราจะไปดูกัน เอ๊ะ เหมือนมีแมปเพิ่มเข้ามาเหรอ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย แมปคุ้นๆนะเนี่ย เหมือนอยู่ในเกมอะไรสักอย่างนะครับ เป็นแมปสวนสนุก เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้สไลเดอร์ <laughs> ไอ้เวลาเล่นสะ โอ้โห เอ ฟ พี เอส อยู่ตรงไหน เอ ฟ พี เอส สี่สิบกว่า ห้าสิบ สี่สิบ มันก็แหลกประมาณนิดหนึ่ง โห ยังสวยนะครับทุกคน โห ดูดิ พัฒนาไปไกลมากเลยนะครับ ผมเล่นตั้งแต่มันมาแรกๆนะ ใครๆก็รู้นะครับ พวกคุณน่าจะรู้ว่าผมตั้งแต่รีวิว Gorebox มาตั้งแต่ อ่า ภาคแรกๆเลยนะครับผมนะ เวอร์ชันแรกๆเลย ดูดิ อะไรเนี่ย อ่า วา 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 water park อะไรเนี่ย Water Park Park เปกอะไรสักอย่าง มาเราจะเดินไปดูกันไอ้สวนสนุกไอ้ชิงช้ามันอยู่ตรงไหนวะ ดูที่มีของอะไรมาบ้างโอ้โหสวยมากเลยนะครับทุกคน อุ้ย มีปืนมาใหม่เต็มเลย โอ้โหยังไม่มียังไม่มีอะไรมากมายปืน โอ้ยอันนี้เปลี่ยนใหม่ เอาเรื่องนะ แต่ไอแอนิเมชันสับ reload กระสุนยังไม่มีนะ อันนี้ปืนอะไรเนี่ย อ่ะปืนก๊อก โอ้ แล้วโอ้ยนี่ปืนใหม่นะนี่นี่นี่ โอ้โห แรงจัดแล้วมีแอนิเมชัน reload แล้วโอ้โหโอ้โห สุดยอดนะทุกคนเฮ้ย อะไรอีกวะเนี่ยอีกสองอันนี้คืออะไร โอ้ย นี่ท่า reload สุดยอดนะทุกคน อ๋ออีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะนี่ไงปืนอะไร ไม่มีท่า reload แต่ลองเสกคนดู ธรรมชาติไพศาลนะครับผมนะ แล้วไหนไอ้สไลเดอร์วะ อ๋อสไลเดอร์อยู่ข้างในนี้ใช่ไหม เออ <laughs> แล้วผมเดินไปไหนเออสไลเดอร์อยู่ในนี้นะทุกคน ไปไปดูกัน ใช่ไหม ใช่ผมวะ อะไรอ่ะ เหมือนเป็นของตกแต่งตกแต่งประดับอะไรสักอย่าง อุ้ย อันนี้ท่อระบายน้ำเหรอ เอาลงไปได้ปะ ลงได้นะทุกคนอ้าว เหมือนเขาบังคับไม่ให้เราลงนะ เออนะเหมือนมีอะไรดันขึ้นมา ไอ้คนลงไปได้ปะวะ คนยังโดนดันขึ้นมาเลยหวัดดีหนุ่ม เออ ทีเดียวตายเลย ปืนแรงนะ ทำเป็นเล่นนะ ฟิตบูทฟัดฟิตบูท เออเฮียโซโทมเออเฮียโทมัดมอร์ อุ้ยเอพีตกเลยเหลือสามสิบกว่านะ เออลองแต่ละปืนเอ้ยผู้หญิงเราจะไม่ทำอะไรผู้หญิงนะครับผมนะ ปืนก๊อกโอ้โหโคตรแรง นะ โอ้ยนี่โอ้โหเสียงแสงสว่างจ้าเลย อุ้ย โคตรแรง น่าจะเป็นปืนยุคอ่าสงครามโลกวะ โอ้เอฟตกยับเลยนะ ดูดิปืนโคตรรัว สุดยอดนะเดี๋ยวให้คนลงไปเล่นน้ำ เองชอบเล่นสไลเดอร์ไปหนุ่ม ลงไปเลย อ้าวมันลงไปเองว่ะ นี่โอ้โห ล่วงน้ำไปแล้วนะฮะ โอ้ต้องเครื่องแรงนะครับแหลกผมยังไม่รอดเลยนะเหลือ เอฟ พี เอส ยี่สิบกว่า โอ้ยปิวกระจุยเลย กระเด็นเลยโคตรแรง เราเล่นสไลเดอร์กัน มันเป็นน้ำนี่หว่า โอ้ยลงแล้วลงแล้ว โอ้โหต้องเดินเองไหม ลงน้ำอ้าวอ้าวน้ำไม่ลึกเหรอ ก็นึกว่าน้ำลึกอะโด เราจะบินขึ้นไปดูกัน อ่าเอาไว้ก่อนแล้วกันเรามารีวิวก่อนแล้วกันเอาตกตกเอา ไปกดนอนนะ ดูที่มีอะไรบ้าง อันนี้อะไร ดัมมี่ อะไรวะ โอ้ หุ่นยนต์ทดสอบยิง ลองยิงดู อ๋อเป็น หุ่นยนต์ลอง สักอย่างไอ้ตรงนี้มัน ก็เอาเรื่องอยู่นะยิงปิด พอมันแข็งตัวไม่มีอะไรทำร้ายมันได้นะ เออเว้ย มีแค่นี้เหรอ อ่าส่วนปืน ไอ้ลูกโม่ ก็ยังไม่ทำแอนิเมชัน reload นะครับ ซองใหม่เว้ย เว้ยนี่อันเก่าปะ อันใหม่ไหนวะ นี่อันใหม่อันใหม่นะทุกคน นี่สับกระสุนสุดยอดนะ อุ้ยแหลกแหลกแหลก เฮ้ยมันเอาปืนไปว่ะ ยิงโอ้โหยให้ดูไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวบินนะ โหดนะครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเดี๋ยว โอ้ยมีการโอ้ยอะไรเนี่ย สติกเกอร์ มันคือสติกเกอร์เหรอ น่าจะใช่สติกเกอร์นะครับ คือน่าจะเป็นการเล่นออนไลน์นะ อ่าน่าจะใช่โอ้โหนี่สูงจังวะ โอ้ยมันโอ้ยท่ามันเท่ดีว่ะ ยิงทิ้งเลย เดี๋ยวลบก่อนนะครับผมนะเพราะว่าเริ่มไม่รอดแล้ว แหลกแล้วเนี่ยอ่าพอลบปุ๊บลื่นเลย เดี๋ยวเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่ง ปึ๊บ โอ้ยไม่ใช่คนสูงวะ สุดกันสอยเลย ปืนโคตรแรงนะทุกคน ท่าสับกระสุนสุดยอดมาก <laughs> อันนี้ซองใหม่ อุ้ยโคตรแรง เอ้ยไม่ใช่แรงเนี่ยโคตรรัวเอาไปไหนแล้ววะ อ่าไอไอคนเมื่อกี้ไปไหนละไม่เป็นไรจะเสกใหม่ กดไม่ได้นะ โอ้ย ดูดูดูแอนิเมชั่นโอ้โหแอนิเมชั่น ไปไหนแล้ววะ โคตรเฟี้ยวนะ เขาพัฒนาไปไกลมากเลยฮะ โอ้แตก โอ้ยแหลกโคตรเลยนะครับขออภัยด้วยนะ เครื่องต้องแรงนะไม่แรงไม่รอดนะ โอ้โหปืนอะไรวะน่ะ บาซูก้า แกนลิง เราจะลองปืนใหม่กันนะ โอ้เลือกได้ใหญ่ อุ้ย อุ้ยอะไรอ่ะ ปืนอะไรเนี่ย แรงโน้มถ่วงเหรอปืนอะไรไม่รู้อ่ะ ต่อไปก็บาซูก้านะ อยู่ไกลๆก่อนเดี๋ยวตาย เองอยู่นู่นเลยกดไม่ได้ทุกคน เป็นปืน โอ้โห โอ้วิ่งเลย เท่นะฮะบาซูก้านะ เท่เอาเรื่องนะครับอันนี้ปืนไฟแน่ๆปืนไฟยุคใหม่ป่าวะ มันกดไม่ได้ต้องกดตรงนี้นะทุกคน โหโคตรแรงโห แสงมันจ้าเลยเกินแหลกเลย โหสุดยอดว่ะ ให้ดูมันเยอะไม่ได้มันโหดนะมีทั้งโอ้โหไม่อยากพูดนะครับทุกคน โอ้ย เล่นกันได้นะครับตรงต้อง อ่าผมประมาณแรมแปดนะ ส่วนการ์ดจอไม่รู้นะ โทรศัพท์มีการ์ดจอวะอันนี้ปืนใหม่เหรอ มันยกมือด้วยว่ะ เดี๋ยวลบเว้ยกดผิดกดผิด ปึ๊บ ยกมือขึ้น เอ้ยมันต่อยว่ะ อุ้ยขึ้นแดงเลย โอ้ย อ่ารถมีใหม่ไหมโอ้ มีรถโฟล์คลิฟต์มานะฮะ ขับเหยียบมันเลยนะ เหยียบเลย อ๋อไม่มีเสียงเหยียบวะ อุ้ยมีการยกขึ้นด้วยนะทุกคน อุ้ยสุดยอดว่ะ อ๋อลากมาอย่างนี้แปลว่าเหยียบไม่ได้ ก็ รถถังเฮ้ยเอาดีๆ เสกเลยเอ๊ะ เยี่ยมเลย เอาละฮะทุกคนก็ออกมาข้างนอกแล้วนะเราจะลองเสก รถถังกันเลยแล้วก็ เสกไอ้พวกคนให้มันยืนนิ่งๆเป็นแค่หุ่นยนต์อย่าเดินนะเว้ยห้ามเดินเราจะ ขึ้นรถถังกันเอาขึ้นยังไงวะ โอ้ เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้เลย เสียงบีบแตรรถถังเป็นอย่างนี้เหรอ เดือดเดือดเลยนะฮะทุกคน เหยียบได้ด้วยโอ้โห เศษซากเนื้อกระจุยอ้าวไม่ออกมาอย่างนี้วะอ้าว อ้าว ตัวตึงเราล่วงเลยสลบเลย โดนรถขังถังโขกตาย ตาตุยนะฮะ ตุยปะ เอ้ยไม่ตุยว่ะ เหมือนกับว่า ตัวเรามันมีของนะฮะทุกคน อ๋อไม่ขาขาดนะ เดี๋ยวปรับให้มันอมตะก่อน เรียบร้อยกลับมาแล้วนะฮะ ของพวกนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย อ่าถังแค่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนรูปทรงรูปร่าง ยังไม่มีอะไรมากมาย อันนี้อุ้ยอะไรวะเนี่ย อ๋อเคยรีวิวไปแล้วปะ อ๋อผมยังไม่รีวิวนะผมเล่นให้ผมเล่นไปผมไม่เคยรีวิว มามีของดีว่ะทุกคน จำไม่ได้แล้วเหมือนกันมาฟันมันเลย อุ้ยชุดตำรวจเปลี่ยนไปทุกคน ล่วงเลยอืม อืมอืมอืมโอ้โห ของดีว่ะทุกคน มาเดี๋ยวเอาอะไรดี อันนี้อะไรโจโจ้วะ มันคืออะไรทุกคน เอ้ยกดผิดกดผิด อ๋อเล็กจังวะ The uh head in into your body มันอยู่บนหัวเรา มันคืออะไรวะ กันสมองระเบิดเหรอ เดี๋ยวลองให้มันยิงดิ ยิงมาดิ อ๋อลืมไปมันยืนนิ่งนี่หว่า ยิงมา ยิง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  อุ้ย มันยิงเราไม่เข้า แต่มันยิงตัวเข้าอ่ะ อ๋อแล้วกลายเป็นซอมบี้
I am not backing down.
อ๋อมันคือ
I'm not resisting. I surrender.
เป็นตัวอะไรสักอย่างฝังลงไปในเนื้อนะฮะทุกคน
Let's solve this peacefully. Okay, okay, I give up.
ตายตุยแล้วยังยังพูดได้อีกนะ เออ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผมทุกคน และไอ้พวกนี้ก็จะเป็นกับดักเรากลายเป็นซอมบี้แล้วนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปในวันนี้ก็ อุ้ย มีเรือว่ะทุกคน อย่าเพิ่งไปแล้วกันมีเรือว่ะ เอากลับล่างไม่ได้ ชิบหายละ เอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับเอจิตัสในวันนี้ ก็ไว้เจอคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับเย้ ดีนะเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับตั้งแต่ผมเล่นมา สุดยอดเลยนะครับผมมาเล่นแบบนี้หมด ในแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะ วัดเวเตอร์เพพาร์คพาร์คนะครับผมนะ บ๊ายบายครับ